มินิมอลอีกแล้ว เล็กๆน้อยๆอีกแล้ว
ใช่
อ่ะ
อันนี้เป็นตัวเขียน
อ่ะ ตัวเขียนที่ฉวัดเฉวียนหน่อย อ่ะ ตัดเลยค่ะ
อืม
เหลืออยู่เพียงเล็กน้อย
นะ หรือก็ต้องเอาออกก่อนนะเอาออกก่อน
อ่ะโอเค อันนี้คือค้างไว้เนาะ ปึ๊บ ตัวนี้จะไม่มีการเจาะเลยเนาะ
อืม อืมไม่มีไม่มี
คือเป็นคือเป็นเส้นที่ทับกันเฉยๆ ปึ๊บ โอเค พอเราได้ตามนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปขัดนะจ๊ะ ชุดนี้จะไม่ได้แบบเวอร์เวิร์นอะไรมาก
อืม
จ้ะ เดี๋ยวเราดีไซน์มันออกมาก่อน อันนี้คำว่า and ใช่ไหม
แอนครับ
โอเค เดี๋ยวเราดีไซน์ก่อนว่าแบบนี้เราจะล้มยังไงดี ปาดยังไงดี
อืม
โอเคค่ะ ลายนี้มันจะประกอบไปด้วยตัวเขียนเมื่อตะกี้นะ แล้วก็มีตัวพิมพ์ด้วยนะคะ
อืม
แบบเป็นอย่างนี้ แบบเป็นอย่างนี้ จ้ะ เราค่อยๆตัดไป ไล่ไปตามเส้น ความร้อนใช้ เจ็ดจุดห้า โวลต์นะ
อืม
มามันช้าแบบนี้เพราะว่าโฟมมันแน่น ก็จะช้าหน่อย แต่ช้าแล้วงานออกมาคมๆเลย เราจะทำการขัดข้างก่อน
ใช่
ขัดข้างให้เรียบ แต่กระดาษทรายขัดนะ กระดาษทรายหยาบ กระดาษทรายละเอียดได้ เก็บขุยเก็บรอยต่างๆเนี่ย เนี่ย มันจะเป็นรอยของ
กดลวด
อ่า คนด้วยนั่นแหละ อันนี้พี่โป๊ตตัดมาดีเลยนะ มันก็จะแบบมีไม่เยอะ แต่ว่าเราก็เก็บซะหน่อยเพื่อให้มันแบบสวยงาม ถ้าตรงไหนมันเป็นโค้งๆ เล็กๆข้างใน เราก็ใช้ พี่โป๊ใช้อะไร ตะเกียบเหรอ
ใช้ตะเออตะเกียบก็ได้ไม้แหลมก็ได้
อ่า ไม้แหละ ไม้ประดุกก็ได้เนาะแล้วก็พันเข้าไป
อ่าอ่า พันไปเนี่ยเราเอาไว้ตรงนี้นะเราไว้เก็บเอาไว้เก็บพวกนี้
อ่า ขัดในแนวตั้งเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันจะช่วยให้เราเข้าซอกเข้ามุมได้
ใช่
นะจ๊ะ ไปอย่างนี้เลย ทุกซอกทุกมุม เห็นป่ะเนี่ย ตรงหัวมันบิ่น เดี๋ยวเราก็ขัดเก็บ
อืมพอตรงพอถึงตรงนี้เราก็
อ่า
เนี่ย
แทรก นะ รายละเอียดดีงานก็จะดีจ้ะ ขัดหมดนี่แหละ อ่ะ มาไล่ดูกัน เมื่อกี้เราให้ดูไปยาวๆเนาะ
อืม
เราก็ปาดสามเหลี่ยม ให้มันล้มไปครึ่งหนึ่งของตัวอักษร ด้านหนึ่ง แล้วก็ล้มไปอีกด้านหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน มันก็จะออกมาเป็นสามเหลี่ยม อันนี้มันมีเส้นทับกันไว้แล้ว น้ำจะมีเส้นล่างเส้นบน ปึ๊บ น่า
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าทำทำไปแล้ว มีดไม่คม เราก็รับซะหน่อย
นี่
อ่า แล้วก็กลับมาทำต่อได้ไขว้กันให้ดีนะ มันจะทับกันสวยเลย
มือมืออาจจะบังนิดนึงนะ
อ่า ไม่บัง ไม่บัง ไป เปิดโค้งขึ้นมา เก็บหัว
ตรงนี้ต้องค่อยๆหมุน
อ่ะ โอเค
ใจเย็นๆ
รอยฟันเดี๋ยวเราก็เก็บ ขัดเก็บ ทีนี้ไม่ทับแล้ว ที่เหลือคือแตะกันแล้วเนาะ โฟมมันแน่นมันก็จะช่วยได้
ใช่
ตัวนี้เราใช้สองปอนด์เลย ตามเส้นมันไป ตามลายของมันเลย ปื๊ด อ่ะ เห็นปะ ตัวนี้ตัว N เริ่มมา จ้ะ เดี๋ยวนะจ้ะ มันโค้งแล้วก็โค้ง ตามกันไป ค่อยๆเลาะ ระวังหักด้วย เห็นปะ ตอนเส้นมันไปบรรจบกันครึ่งหนึ่งปะ อ่า เห็นปะ พอครึ่งหนึ่งมันก็จะแบบสวยเป็นสันน่ะ
อืม
ปึ๊บ ปึ๊บ ใจเย็นๆกับมันนิดหนึ่ง
ตัวอักษรมันเล็กเลย
อืม อ่า ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
แต่งตรงนี้หน่อย แหม
อ่า ขอดูหน่อย
นี่
ปรึง โอ้ย เลิศ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ
ใช่
ตัวนี้เราใช้การปาดขอบเอา
อืมปากมุม
จ้ะ ลากเลยปื๊ดได้ไหม ปี๊ด ไม่ได้
ไม่ได้
มันแน่นมาก
อืม
ใช่ปะ พอโฟมมันแน่นมากแล้วมัน มันไปได้ประมาณหนึ่ง ถ้ามีฟันเนี่ยเราก็ขัด จ้ะ ตรงนี้ขามันเล็กเนาะ มันก็เลยจะเป็นสามเหลี่ยมได้
อืม
แต่ตรงที่มันกว้าง มันก็จะออกมาเป็นเหมือนตัวทีแบบนี้
ใช่
อ่า ปาดข้างๆก็พอ ถ้าเราไปปาดสามเหลี่ยมมันจะเป็นป้านๆตู้ๆเนาะ
ใช่
เราเอาแค่นี้ดีกว่า สวยกว่าเหมาะสมกว่าเราสามารถเลือกได้เลย อ่า ไหน เส้นก็จะไปบรรจบกัน เอาให้คมๆนะ
อืม
ย อ่ะเข้าใจกันแล้วนะ
อืม
ไปเลยครับไปเลยครับ ปิ้ง ขัดสีชวีวันขัดสีชวีวัน
ตะเล็งตะเล็งตะเล็งเต็งเต็ง
เต็งตะเล็งเต็งเต็งนะคะ นี่ขัดแล้วก็จะได้แบบนี้ขัดตามไปนะจ๊ะเม็ดหลุดก็หยุดแล้วก็ขัดอีกด้านหนึ่ง
อืม
ค่ะ เดี๋ยวลงสีแล้วก็ฟรุ้งฟริ้งเหมือนเดิม อันนี้ต้องขัดทั้งหน้าทั้งข้างๆเห็นปะเพราะว่าหน้ามันมีโชว์เห็นปะ
อืม
อ่ะเนี่ยเรียบเลยถ้าเกิดว่าเราจะแบบเน้นว่าตรงนี้ไม่ต้องขัดก็ได้มันเป็นหน้าโฟมอยู่แล้วก็ได้นะแต่ว่าเราไม่ค่อยไงเราก็จะเก็บให้ด้วยเพราะว่าจะได้สมราคานะเนี่ยออกมาเรียบเนียนอ่า
อืม โอเค เสร็จแล้วเนี่ย
ครบถ้วนนะจ๊ะ
อืม
โอเคสวยเลยคราวนี้เราก็ลงสีได้ ลงสีจริง
อืม รอบแรกรอบแรกมันจะจืดหน่อยนะ
อ่ารอบแรกมันจะจะไม่กรบมันไม่เนียนหรอก
เออ ใช่ใช่ยังไม่เนียน
เราก็ต้องทาไปเรื่อยๆปื๊ดทาข้างก่อนจะได้มีที่จับเนาะ
อืม ใช่ใช่
ไหนดูสีหน่อยสิจ๊ะ
นี่ ตุ้ม
โอเค ที โอ เอ เหมือนเดิม
<laughs>
สุดน้ำสุดน้ำอ่ะไล่ไปนะจ๊ะเราก็ทาข้างๆไปก่อน ปื๊ด อันนี้คือกำลังขึ้นรอบที่สอง
ใช่
จ้ะแล้วก็อันนี้สองรอบไปแล้ว
ใช่
ปึ๊บ ต้องอีกต้องอีกต้องแน่นต้องตึบ
ใช่ครับ
ค่ะลุยไปเลยค่ะเร็วค่ะแดดกำลังจะหุบ
ถูกต้องแดดไม่ดีอีกแล้ว
พายุกำลังจะมาโอเคนะคะ